ครับ กลับมากับ การตีบวก อี พี ที่ เจ็ด เย่ ใช่ อี พี เจ็ด มา ตีครั้งหนึ่ง เราจะติดไหม เอาเก้าครั้งแล้วกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปครับ
Once was a long time ago, so long ago that I can't remember the name.
ล้มเหลวแล้ว โอ้โห
C A R T A R
ยังไม่จบสิ้นครับ
together.
ต้องตีครับ
E
ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตีไปเลย
S
น่า มา ตีอีกตัวหนึ่ง
Long ago.
เดี๋ยวแต่มันต้องมีสูตรอะไรแล้ว มันไม่ไหวแล้ว มันจะแห่แบบนี้
Nothing
อืม สำเร็จ
Common sense.
อืม แก้เคล็ดสักแป๊บ อ่ะ ปล่อย ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไป เชี่ย ควยเหี้ย มึงจะไม่ติดให้กูเลยเหรอวะ สามตัวแล้ว โอ้ย นี่บวกสามขายอีก โอเค สวัสดีครับ